จัดดา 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 ฟังเทศน์ดานะ จัดดา ฟังเทศน์ดา จ้า ตอนนี้แหละจ้า มาตอนนี้แหละจ้า กำลังคือตอนตั้งท่าไม่ได้ของจริงหรอกจ้า ต้องเอาตอนที่เผลอธรรมชาติ ธรรมชาติเลยจ้า ธรรมชาติเลย ตอนที่เผลอนี่ธรรมชาติเลย มาถ่ายตอนที่เผลอเนี่ยเห็นธรรมชาติเลย <laughs> เนาะ เออ <laughs> โยมลินมา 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 วันนี้ลูกหลานของพ่อศรี คุณโยมแม่คูณ สมัยกลางนะครับ ก็ได้มาทำบุญบรรจุอัฐิโยมพ่อศรีแล้ว พ่อศรีสมัยกลาง โยมแม่เต้าก็มา โยมแม่ตลับก็มา โยมพี่ชวนก็มา โยมแม่คูณก็มา หลายโยมตัวนี้ โยมชัน โยมชิน โยมช่อ โยมแม่ปิ่นมา มาจุดธูปเทียนเลย เอา เจ้าภาพมาจุดธูปเทียนเลย เจ้าภาพมาจุดเทียนเด้อ เจ้าภาพมาหรือยัง บอกให้เจ้าภาพมาจุดธูปเทียนเลย เจ้าภาพมาจุดธูปเทียนเลย โยมเช้าเรียกเจ้าภาพมา เปิดไฟยัง โอ้ เดี๋ยวเปิดให้ อันนี้โยมสมศักดิ์สมัยกลาง หรือโยมโตยใช่ไหม โตยใช่ไหม โตย โยมโตย อันนี้ภาพ โอ้ ภาพแม่คูณสมัยกลางนี่ เกิด 2473 เสียชีวิต 2547 74 ปี อันนี้พ่อศรี โยมพ่อศรี พ่อศรีสมัยกลางนะครับ พ่อศรีสมัยกลาง 2472 ลูกหลานได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เด้อ กรวดน้ำอุทิศผลไปให้ อนุโมทนาสาธุการ